คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับดิฉันยุวดีเมฆศิริวิทย์ค่ะ
ผมอัครวัฒน์ เฮาราครับผม
ค่ะเราสองคนนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่รายการ TICA พัฒนาทั่วโลกนะคะรายการที่จะพาทุกๆท่านค่ะไปทำความรู้จักและคุ้นเคยกับบทบาทการทำงานของกรมความร่วมมือระหว่างประเทศค่ะหรือ Thailand International Cooperation Agency ที่เราเรียกกันสั้นๆว่า TICA นะคะรายการของเราค่ะออกอากาศสามช่องทางค่ะช่องทางที่หนึ่งค่ะคือท่านสามารถรับฟังได้ทางวิทยุ Saranrom เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์นะคะออกอากาศทุกๆวันจันทร์ค่ะตอนนี้เราเปลี่ยนเวลาออกอากาศเป็น สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะช่องทางที่สองทางไหนคะน้องสน
ได้ทาง Facebook นะครับผม TICA Corporation นะครับผมและ Saranrom Radio ครับ
ค่ะส่วนช่องทางที่สามค่ะท่านสามารถรับฟังเราได้ทางพอดแคสต์ค่ะไม่ว่าจะเป็น Apple Podcast Spotify Podcast หรือว่าจะเป็น Google Podcast
ครับผม
เพียงแค่ค้นหาสถานีที่ชื่อว่า TICA พัฒนาทั่วโลกค่ะท่านก็จะสามารถรับฟังเราได้ทุกๆตอนเลยนะคะรวมทั้งตอนนี้ด้วยเลยนะคะค่ะวันนี้ค่ะเราอยู่กับ
ครับผม
Mr.ขยะกำพร้า
กำพร้า
เป็นยังไงบ้างเลยอยากจะให้น้องสนเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังนิดนึงค่ะว่าเราเพิ่งทำเกี่ยวกับเรื่องของโครงการส่งขยะกำพร้ากลับบ้านครั้งที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับผม ครับผมจากครั้งที่ผ่านมานะครับก็จะเป็นครั้งที่สิบแล้วนะครับผมผ่านมาสิบครั้งแล้วครับผมในวันที่
อืม
ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ครับ
ค่ะเป็นยังไงบ้างวันนั้น
วันนั้นเอาจริงเอาผมขอเล่าเรื่องอากาศก่อนนะช่วงเช้ามาอากาศดีครับผมไม่มีแดดลมพัดเย็นสบายครับผมผ่านไปสักชั่วโมงเท่านั้นแหละครับ
อ่า ดี ใช่ เหงื่อไหลใครย้อย
เหงื่อไหลไกลย้อย
ค่ะ
ร้อนมากๆครับผม
แล้วก็เป็นวันที่พวกเราแบบลืมตากันแทบไม่ขึ้นเลยพอมาถึงแล้วแบบโอ๊ยไม่ไหวมีจิตอาสามากี่คนนะคะวันนั้น
ใช่ครับผม มากัน
ประมาณห้าได้ป่ะ
ห้าหกคนครับผมโดยประมาณครับผม
ใช่ทำไมมากันน้อยอย่างนั้นคะน้องสน
ด้วยความที่ว่า ในอาทิตย์ก่อนหน้าที่จะมีในก่อนที่จะมีขยะกำพร้านะครับผม
ค่ะ
เรามีกีฬาสีกันครับผม
กีฬาภายในของ TICA เราเองใช่ไหมคะ
ทุก กีฬาภายในใช่ครับผม ทำให้ทุกคนหมดแรงกันครับผมคนที่มานี้ก็แบบอืม
โอ้โห เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีใจรักจริงๆนะอันนี้พูดให้ให้กับคะแนนตัวเองเนาะ
หมด ใจรักครับผม ครับผม
คือคนที่มาส่วนใหญ่ก็คือแบบอ่ะเป็นความตั้งใจที่เราอยากจะมาร่วมกันเป็นจิตอาสาส่วนเรื่องกีฬาสีนั้นพ่องานก็ยังเป็นน้องสนเหมือนเดิมเนาะ
ครับผม ใช่ครับผม
จาก Mr.ขยะกำพร้าก็จะกลายเป็น Mister Sport Day ได้ปะ
ได้ครับผมก็ได้อยู่นะครับผมเป็นโปรโมเตอร์ครับผมเป็นโปรโมเตอร์ในในการจัดครั้งนี้ครับ
ไปทำเป็นเป็นโปรโมเตอร์ดีกว่า ค่ะ แล้วมีกีฬากี่ประเภทอ่ะ
มีอยู่ทั้งหมดสาม สามประเภทกีฬาครับผมได้แก่ปิงปอง
ค่ะมีอะไรบ้าง ปิงปอง
ปาเป้าและก็วิ่งผลัดสี่คูณร้อยครับผมเป็นวิ่งผลัดวิ่งผลัดแฟ้มงานครับ
ค่ะ ค่ะ เฮ้ยอย่าเพิ่งบอกมากเดี๋ยวไว้ตอนต่อไปเนาะถ้ามีโอกาสที่เราได้ทำพิธีปิดอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะประมวลภาพ
ครับผมได้ครับ ได้ครับผม
แล้วก็จะให้น้องสนมาเล่าให้เราฟังอีกว่า งานกีฬาสีภายในของ TICA เรามีความสนุกกันมากน้อยแค่ไหนพี่ชอบกองเชียร์
ครับผม ครับผม
แอบแอบบอกนิดนึงก่อนกองเชียร์เราสนุกมากเลยนะคะมีการเดินขบวนพาเหรดเอาไม่ได้พูดมากไม่ได้
ครับครับ เออ อย่าใจเย็นครับอย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่งบอกครับพี่
ใจเย็นใจเย็นเนาะ งั้นเดี๋ยวเราจะเอาภาพมาให้ชมกันเนาะค่ะส่วนวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการทำโครงการส่งขยะกำพร้ากลับบ้านนะคะ
ครับผม ครับผม
การทำโครงการครั้งที่สิบนะคะผลการตอบรับเป็นยังไงบ้างคะน้องสน
โอ้ ครั้งนี้ดีมากๆเลยครับผม ครับผมสำหรับบรรยากาศในในครั้งนี้นะครับผมก็อ่าก็จะมีทั้ง TICA เองตัวเราที่ที่มาในในในครั้งนี้นะ
มีท่านอธิบดีมาไหมหรือว่าผู้บริหารเรามาไหมคะครั้งนี้
มีท่าน อ๋อ อ๋อผู้บริหารของเราเนี่ยครั้งนี้
ติด
ไม่ได้ไม่มาติดติดภารกิจแต่ก็ฝากขยะมาครับผม
อ๋อแต่ที่ที่มาก็คือมีพี่พิน
ยัง ครับผม
เลขานุการกรมมาท่านเดียวเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะอ่ะเราต่อเลย
แล้วก็มีภาคีเครือข่ายของเรานะครับผมทั้ง Wake Up Waste นะครับ
อืม
พี แอล เอ Plus นะครับผมที่มาร่วมกันคัดแยกขยะหน้างานครับผม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ก็มีประชาชนที่มาให้มาบริจาคขยะกำพร้านะครับผม คือมาแบบไม่ขาดสายเลยครับผม
ใช่มีมีคนนึงเดินมาด้วยเนาะ
ใช่ครับผม
เดินแล้วก็หิ้วขยะมาแล้วก็มีคนช่วยหิ้วมาด้วยนะพี่ก็ถามว่าเอ้ามาด้วยกันเหรอคะเปล่าค่ะเปล่าเผอิญช่วยให้กันมา
ครับ ช่วย ช่วยกัน <laughs> น่ารักมากครับผม
มันมีความน่ารักอะไรที่แบบนี้แต่คราวนี้พี่เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงไปนิดนึงก็คือว่ามีน้องๆเยาวชน
ครับผม อ่าครับผมใช่ครับ
มาสองคนเนาะ
มาสองคนใช่ครับผม
แล้วก็มาพร้อมกับอะไรคะสวนสนเล่าเลยอ่ะ
น้องๆมาพร้อมกับใบน่าน่าจะเป็นใบงานนะครับผมที่จะให้เหมือนตอนนี้เอ่อในวันนั้นก็เลขากรมก็แจกลายเซ็นกันกันสนั่นครับผม
แจกลายเซ็นไปค่ะ ก็เหมือนกับว่าโรงเรียนเนี่ยอยากจะให้เด็กๆหรือว่าเยาวชนนะคะได้มีการ
ครับผม
รักรักโลกเนาะ
ครับผม
มีการแยกขยะแล้วก็เขาได้ไปร่วมกิจกรรมที่เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมหรือเรื่องจิตอาสาที่ไหนบ้างแล้วก็เมื่อไปเสร็จแล้วก็ต้องมีหนึ่งถ่ายรูปอันที่สองคือให้มีการเซ็น
ครับผม ครับผม ครับ ให้เซ็นรับรองครับผม
ค่ะว่ารับรองว่ามาจริงๆนะเขาร่วมกิจกรรมจริงๆนะ
ครับผม
ครั้งนี้มีสองโรงเรียนแล้วก็มีประชาชนมาอีกหนึ่งท่านเนาะที่มาถึงพร้อมกับว่าถ่ายรูปหน่อยค่ะเพราะว่ามันจะเป็นอะไรนะเอ่อ เค พี ไอของเขา
อ่าเค พี ไอ ของเขาใช่ครับผมใช่ใช่ครับผม
ก็มีความแบบ แปลกๆเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็แบบก็ยินดีนะคะที่ทำให้ในหน่วยงานทุกๆหน่วยงานเนาะทุกๆสังคมในคนของเราเนี่ยก็มีความตระหนักรู้เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วก็เริ่มเริ่มที่จะรักโลกมากขึ้นค่ะ
ครับผม ครับผม
ทีนี้เนี่ยบรรยากาศในการที่มีประชาชนมาเข้าร่วมเนี่ยคือรถที่แบบ drive thru เข้ามาเนี่ยประมาณกี่คันคะครั้งนี้
รถที่ drive thru มาทั้งหมดในในในครั้งที่สิบเนี่ยนะครับผมหนึ่งร้อยสี่สิบห้าคันครับผมถือว่าเยอะมากครับผมปริมาณขยะนี้
ในครั้งที่สิบเนี่ยค่ะ ค่ะแล้วปริมาณขยะล่ะ
สองพันสองร้อยเก้าสิบ กิโลครับผม
โอ้โห
ถือว่าเยอะมากนะครับผม
ถือเยอะเยอะจริงๆเลยอ่ะ
เยอะมากครับ
ค่ะแล้วพี่ว่าจำนวนรถนี่เยอะที่สุดเลยมั้งเพราะตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งถึงครั้งที่เก้านี่ประมาณบางร้อยต้นๆเนาะ
เอ่อ มีมีอยู่ครั้งหนึ่งที่หลังจาก หลังจากที่เราที่ไทยได้เป็นเจ้าภาพเอเปกนะครับผม
อ๋ออันนั้นเยอะมาก
อ่ะครั้งนั้นเยอะ หนึ่งร้อยแปดสิบ คันครับผม ครั้งนั้นผมจำได้คือเฉลี่ยและนาทีละคัน
ก็คืออั้นมาก
อันอันครับ เพราะว่าไม่ไม่ได้จัดมาหนึ่งอาทิตย์ครับผม
อ๋อคนก็เลยแบบมาร่วมในกิจกรรมแบบมากันสามารถเป็นอันดับที่สองเลยเนาะ
ในครั้งนั้นใช่ ครับผมมาเป็นอันดับที่สอง
หนึ่งร้อยสี่สิบสามเหรอ
หนึ่งร้อยสี่สิบห้าคันครับผม
หนึ่งร้อยสี่สิบห้าคันก็ถือว่าแบบมาอย่างไม่ขาดสายเนาะ
ครับผม ครับครับ
ปริมาณรถที่มากับจิตอาสาของเราที่ทำกิจกรรมมันช่างแปรผกผันค่ะเพราะว่าพวกเรานี่แบบมากันด้วยสภาพแบบกระปุกกระเปรี้ยขนาดน้องสนยังแบบ
ครับผม ห ครับผมวันนั้นบอกตรงเลยว่าผมหมดแรงจริงๆครับพี่
พี่ชอบอยู่รูปหนึ่งที่ยืนอยู่ท้ายรถแล้วก็แบบยืนแบบหมดอะไรตายอยากเหมือนกับแบบโอ้ชีวิตฉันแบบ แทบจะไม่มีแรงที่จะโยนขยะขึ้นรถเลยนะคะทำให้คิดถึงพี่โมโนยี่สิบเก้าคนนั้น
ครับผม ใช่ครับผม
ลุงนี้น่าจะชวนพี่เขาเข้ามาด้วยเลยนะคะค่ะพี่อยากให้สนช่วยเล่าให้แบบเปรียบเทียบให้เราฟังนิดหนึ่งว่าเราจัดตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งมาจนถึงครั้งที่สิบเนี่ยค่ะ
ครับ
สิ่งที่มีการเปลี่ยนไปถึงหมายถึงพฤติกรรมของทางประชาชนที่มาเข้าร่วมกิจกรรมเราค่ะเขาเปลี่ยนไปยังไงบ้างในในมุมมองของสนนะคะ
ครับผมก็ที่เปลี่ยนเห็นชัดๆเลยก็คือการคัดแยกขยะ
อืม
ที่คัดคัดเพิ่มขึ้นว่า
ค่ะ
อันไหนเป็นขยะกำพร้า
อืม
ที่จะนำไป นำนำไปเผา
ค่ะ
แล้วก็อันไหนที่จะเป็นขวดพลาสติกหรือว่าขวดทั้งขวดเพชรที่ใน
อืม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าที่ทางพี
อืมประเภทหนึ่งสองสามสี่ห้าค่ะ
อาร์ เอ Plus เขาอีกประเภทใช่ครับผมที่จะนำไป ไป recycle reuse นะครับผมแล้วก็มีทั้งกระดาษลังด้วยที่แยกมา
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่จะนำไปอของ Wake Up Waste นะครับผม
ค่ะ
แล้วก็เรายังมีเพิ่มด้วยก็คือมียาด้วยครับในครั้งนี้ก็คือแล้วก็ถ่านไฟฉายที่ทุกคนพร้อมใจกันแยกมาให้อย่างเสร็จสรรพเรียบร้อยครับผม
อืม ค่ะ โอ้ก็ยานี้ก็คือบางส่วนก็คือเอ่อทำไปเป็นเชื้อเพลิงเนาะเพราะว่ามันหมดอายุไปแล้ว
ครับผม ครับ
แล้วก็บางส่วนที่ยังสามารถใช้ได้อยู่เนี่ยในส่วนของ TICA เองเนี่ยเราก็ได้มีการรวบรวมแล้วก็ส่งไปให้อาจารย์ที่มหาวิทยาลัยนเรศวร
ครับ ครับผม
เพื่อเอ่อคัดแยกว่าแบบเอ๊ยยังใช้ได้ไหมหมดอายุจริงไหมอะไรเงี้ยก็เพื่อจะส่งไปที่โรงพยาบาลที่แม่ที่ที่จังหวัดตาก
ครับผม
นะคะแล้วก็ส่วนไอ้ที่บางส่วนที่หมดอายุแล้วก็เผาไปโดยปริยายโดยที่เป็นขยะกำพร้าอยู่แล้วค่ะ
ครับผม เป็นใช่ครับผม
และนอกจากนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ว่าพฤติกรรมของประชาชนที่เปลี่ยนที่
ครับผม
TICA เราเองเราก็มีการแยกขยะด้วยเหมือนกัน
อ่าใช่ครับผมเหมือนกัน
เรามีขยะแยกยังไงบ้างคะสน
ก็มีโซนที่เป็นถังเฉพาะขยะกำพร้าแล้วก็ถังที่สำหรับที่นำไป
ค่ะ
reuse ที่เป็นพลาสติก
พลาสติกอันนี้ที่เราได้รั่บการสนับสนุนจาก
ตางๆใช่ครับผม
พี แอล เอ Plus มีตะกร้ามาให้ค่ะแล้วก็มี
ครับผมแล้วก็มีที่แยกถ่านไฟฉายนะครับผม
ถังใส่ในกล่องเข้าไปค่ะ
แล้วก็มียาที่แยกออกมาครับผมและต่อไปอาจจะมีถังสำหรับเสื้อผ้าด้วยครับผม
ค่ะ เสื้อผ้าเพราะว่าเราอยากจะทำโครงการปันสุขอะไรนะที่ที่เป็นเอ่อเป็น
ใช่ครับผม
สิ่งที่ท่านทิบดีท่านก็ได้มีการดำริไว้ว่าแบบเออเราน่าจะทำการกุศลเพิ่มขึ้น
ครับผม ครับผม
ค่ะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ TICA เรานี้ก็ได้ทำเพื่อแบบเป็นการเหมือนกับแบบรักโลกด้วยแล้วก็ตอบแทนกลับไปที่กับทางสังคมด้วยนะคะค่ะวันนี้ค่ะเรามีคลิปสั้นๆซึ่งเป็นการตัดต่อโดยน้องหญิงประชาสัมพันธ์ของกรมเรานะคะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของบรรยากาศของการทำขยะกำพร้าส่งขยะกำพร้ากลับบ้านครั้งที่สิบนี้นะคะ
ครับผม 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 ครับผม
เราไปติดตามรับชมเลยได้ไหมคะสน
ดีครับผม
ค่ะงั้นขอเชิญตามรับชมได้เลยค่ะ
เชิญเลยครับ
ค่ะวันนี้โครงการส่งขยะกำพร้าของกรมความร่วมมือระหว่างประเทศเป็นครั้งที่ สิบ แล้วนะคะ ยังได้รับความร่วมมือด้วยดีจากประชาชนทั่วไป รวมทั้งวันนี้มีน้องๆที่อยู่ชั้นม สอง ต้องทำโครงการจิตอาสาก็ได้นำขยะมาส่งให้กับโครงการส่งขยะกำพร้าของกรมความร่วมมือระหว่างประเทศนะคะ เอ่อเรายังมีพันธมิตรที่ร่วมกับเราทุกครั้งคือ Wake Up Waste กับ พี แอล เอ Plus ที่จะมาคัดแยกขยะนะคะชั่งน้ำหนักเพื่อให้ทราบว่าเราได้ส่งพลาสติกไปทำเป็นขยะกำพร้าจำนวนเท่าไหร่ในแต่ละครั้งที่เรามาทำโครงการจิตอาสานี้นะคะ ก็อยากเชิญชวนประชาชนทั่วไปนะคะ ทุกท่านที่ ประสงค์จะแยกขยะนำขยะมาส่งให้เรานะคะ เราจะเป็นสะพานเชื่อมให้ขยะในบ้านของท่านไปใช้ประโยชน์ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ แล้วพบกันใหม่คราวหน้าในเดือนกรกฎาคมค่ะ
ค่ะเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นภาพบรรยากาศของเอ่อการจัดเอ่อเขาเรียกว่าโครงการส่งขยะกำพร้ากลับบ้านครั้งที่สิบนะคะ
ครับผม ครับผม ครับผม
ปริมาณขยะแบบเยอะมากเลยนะสน
เยอะมากเลยครับผม
พี่เห็นมีการแยกสีถุงด้วยเนาะ
ครับผม
มีถุงสีดำที่ถุงสีเหลืองๆออกนวลๆ
ครับผม
ซึ่งมันทำให้คนที่เป็นจิตอาสาอย่างเราเนี่ยแบบเออเฮ้ยถุงนี้มันเป็นขวดนะเราก็จะได้แบบเต็มที่ในการยกอะไรเงี้ย
ครับผม ใช่ครับ
มันมันจะเป็นประโยชน์สำหรับเจ้าหน้าที่ที่เป็นจิตอาสาอย่างเราว่า
ครับผม
ถุงไหนมีอะไรอยู่ข้างในเงี้ยก็มีการแยกอย่างให้ชัดเจนเลยนะคะ
ครับผม
นอกจากนี้ภาคีเครือข่ายเราก็มาด้วยใช่ไหมคะ
มาด้วยครับผม อย่าง เอ่อ กลต. ก็ใน ในครั้งนี้ก็เข้ามาร่วมด้วยครับผม
ค่ะก็เอาขยะมาให้เราเหมือนเดิมรวมทั้งเป็นขยะพวกขวดอะไรต่างๆนานาด้วยนะคะแล้วก็นอกจากกลตแล้วเนี่ยพี่เห็นมีขวดพลาสติกเยอะมากเลยอ่ะ
ครับผม ใช่ครับผม
มันเป็นอย่างเงี้ยเวลาแยกนี่คงแบบน่าดูเลยเนาะ
ใช่ครับผม ผมก็ถือว่าก็ต้องยอมใจและต้องขอขอบคุณคนที่ยอมเสียสละเวลามา มาแยก
ใช่
แยก ไม่ใช่แยกอย่างเดียวนะครับพี่ ทำความสะอาดด้วย
อ๋อเออใช่
ครับผมมันสะอาดด้วยครับผมครับผม
สะอาดจริงๆค่ะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นประโยชน์สำหรับเอ่อเขาเรียกว่าทาง TICA เราด้วยนะคะเพราะว่าการขายพวกแบบขยะพลาสติกพวกนี้ค่ะก็จะได้มีการเอ่อ
ใช่ครับ
Wake Up Waste เขาก็จะคัดเลือกอะไรที่มันดังกรอบแกรบกรอบแกรบก็คือเป็นพลาสติกที่มันไม่สามารถที่จะเอาไปแปรรูปอะไรได้เนี่ยเขาก็จะทำให้เป็นขยะกำพร้าไปก็คือส่งไปที่
ครับผม ครับผม ครับผม
เอ็น สิบห้า ส่วนขวดพลาสติกหรือว่าแก้วพลาสติกที่เป็นประเภทที่สามารถเอาไป reuse หรือ recycle ได้เนี่ยค่ะเขาก็แยกมาแล้วก็เอามาชั่งกิโล
ครับผม
เสร็จแล้วเนี่ยขายได้เท่าไหร่หรือชั่งกิโลได้กี่กิโลแล้วก็เอามาคิดคำนวณเป็นเป็นเงินเงินนั้นเอาไปที่ไหนคะน้องสน
เงินก็เข้ามากองกองทุนของเรานี่แหละครับกองทุนที่ช่วยบริจาคกันว่าเป็นค่าน้ำมันรถค่าคนงานที่จุดของศูนย์ราชการตรงนี้ครับผม
ใช่ ใช่ ค่ะตอนนี้ถ้าถ้าพี่จำไม่ผิดเหลือประมาณหมื่นต้นๆนะคะเพราะว่าในแต่ละครั้งเนี่ยพี่สมบูรณ์ของ
ครับผมครับผม
เอ็น สิบห้า เนี่ยค่ะเขาก็จะมีการบอกเลยว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เงินต้นทุนเราเท่าไหร่ค่าน้ำมันค่าน้ำมันเท่าไหร่ค่าเช่ารถเท่าไหร่แต่ค่าน้ำมันบางครั้งเนี่ยก็จะเป็นการบริจาคโดยบริษัทบางจาก
ครับผม ครับผม ครับผม
ที่เขาให้เป็นสปอนเซอร์เกี่ยวกับเรื่องของค่าน้ำมันแล้วก็จะมีเรื่องพวกอาหารเนาะค่าอาหารค่าแรงค่าน้ำอะไรบางส่วนที่แบบทางเราอาจจะเตรียมแล้วมันไม่พอเพราะ
ครับผม ครับผม
เราก็ไม่รู้ว่าอากาศวันนั้นมันจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยแบบโอ้แต่
ใช่ครับผม
พอยิ่งร้อนก็ยิ่งกินน้ำกันเยอะ
วันนั้น ครับผม
โอ้เป็นอะไรที่แบบ
ผมจำได้วันนั้นเอ่อเอาเราไปซื้อน้ำกันสองรอบครับผม เพราะรอบแรกหมดไวมาเพราะด้วยอากาศที่มันร้อน
โอ้โหแล้วเป็นครั้งแรกที่พี่แบบเหนื่อยมากเลยนะเพราะทุกทีพี่จะบอกว่าเฮ้ยรถมาแล้วเร็วเร็วเราเปิดเปิดเปิดแต่ปัญหาเราก็ยังเป็นปัญหาเดิมเนาะมันเปิดยังไงวะท้ายรถ
ครับผม <chuckles> ครับผม <chuckles> <laughs> ครับผม
จนกระทั่งคนขับก็ต้องลงมาบอกว่าเออโทษค่ะกดตรงนี้ค่ะ
อาครับผม
แล้วก็เวลาปิดก็ต้องปิดเบาๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็น
<chuckles> ใช่ครับผม
เป็นบรรยากาศแบบสนุกสนุกของเราอีกอันนึงคือโดยปกติรถที่ขับเนี่ยเราโตโยต้าไงแต่คนอื่นที่เขามาเป็นเป็นเบนซ์บ้าง
ครับผม เบนซ์ บี เอ็ม อย่างงี้มา เอ่อ เป็นขับเบนซ์มา
เออ
แล้วขยะเต็มหลังรถครับผม
ใช่แบบมีพี่คนหนึ่งค่ะเขาแบบซิ่งแว้นแว้นสิเนาะแว้นมอเตอร์ไซค์มาพร้อมกับลูกชาย
แว้นมอไซค์ครับผม ครับผม
ตอนแรกมาครั้งแรกก็มาถามก่อนเอาขยะมามาให้แล้วค่ะเอ๊ะกระดาษรับไหมอ่าแล้วก็รับรับค่ะรับออกก็
ครับผม
ซิ่งมอเตอร์ไซค์แว้นกลับไปรับขยะมาอีกแล้วก็พอมาครั้งที่ครั้งที่สองละพอครั้งที่สามก็ไปเอารับเพิ่มมาอีกนี่คือมันแสดงถึงความที่แบบทุกคนพร้อมที่อยากจะมีส่วนร่วมในการเอ่อเขาเรียกว่ารักโลกกับร่วมกับทาง
จริง ครับผม ครับผม
TICA เราด้วยนะคะแล้วก็มีคนนึงมากับแท็กซี่เนาะ
แท็กซี่ครับผม ผมผมจำได้ว่าพี่
โห
พี่คนนี้มา มากับแท็กซี่ทุกรอบนะครับผมทุกครั้งเลย
ทุกครั้งเลย
ใช่ครับผม
โหอันนี้ก็ต้องฝากขอบพระคุณทุกๆคนเลยนะคะที่เข้ามามีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมกับของทาง
ครับผม
TICA แล้วก็ เอ็น สิบห้า แล้วก็
ครับผม
พี แอล เอ Plus กับ Wake Up Waste ด้วยนะคะค่ะ
ใช่ครับผม
นอกจากนี้เนี่ยมีขวดมีแก้วที่พวกเราต้องแยกมีไอ้พวกแบบเขาเรียกอะไรอะแบตเตอรี่อ่าพวกเราก็แยกแล้วยา
แบตเตอรี่ ยาครับผม
ค่ะ ยาวันเมื่อพี่พี่ยุเพิ่งส่งไปที่นเรศวรเมื่อวานนี้ก็คือแบบเป็นกล่องใหญ่ๆเลยก็วิธีการที่ส่งไปนะคะก็คือเราก็ตัดชื่อชื่อนามสกุลของผู้ป่วย
ครับผม
ตัดเลขที่เขาเรียกเลขที่ของประจำตัวผู้ป่วยอะค่ะซึ่งข้อมูลพวกนี้มันเป็นข้อมูลส่วนบุคคล
ครับผม ครับผม
ก็จะมีแต่ชื่อว่าเป็นเป็นชื่อยาว่ายาชื่ออะไรใช้เพื่ออะไรยังไงแต่ทีนี้สิ่งที่พวกเราไม่ทราบก็คือว่า
ครับผม
เอ๊ะ ยาพวกนี้มันมีอายุของมัน หนึ่ง ปี สอง ปี หรือ สาม ปี หรือ ห้า ปี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คงต้องส่งไปให้อาจารย์ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ยได้มีการคัดแยกมาว่าอันไหนใช้ได้ใช้ไม่ได้นะคะ
ครับผม ครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นภาพรวมของการส่งขยะกำพร้ากลับบ้านครั้งที่สิบ
ครับผม
ค่ะ ทีนี้เราทำกันมา สิบ ครั้งนี้ น้องสนอยากจะขอบคุณใครบ้าง
ครับผมก็ท่านแรกเลยนะครับผมต้องขอขอบคุณท่านอธิบดีของเรานะครับผม
ค่ะถึงแม้วันนี้ท่านอาทิตย์ที่ผ่านมาท่านจะไม่มาเนี่ยแต่ก็ขยะท่านมาอย่างที่น้องสนบอกนะคะ
ครับผม ครับผมใช่ครับผม
ก็ต้องขอบคุณท่านที่ว่าทำให้พวกเราได้มีการเปลี่ยนพฤติกรรมใช่ไหม
ใช่ครับผม ก็ท่านเป็นผู้ริเริ่มครับผม ก็ต้องขอขอบคุณท่านที่ว่าริเริ่มโครงการดีๆแบบนี้นะครับผม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ขอขอบคุณทางธปสนะครับผมที่ให้ความอนุเคราะห์สถานที่นะครับผม
ใช
ซึ่งสถานที่เรา
่
ใหญ่โต
อืม
กว้างขวางครับผม
กว้างขวางมากเลยเรากลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในพื้นที่ในวันนั้นเลย
ครับผม
ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะกลับเนี่ย เราก็ต้องมีการทำความสะอาดก่อนนะคะ
ใช่ครับผมใช่ครับผม
เพราะว่า เรารับพื้นที่มาแบบไหน พอเราจะส่งมอบพื้นที่กลับคืนไปให้เขา หมายถึงว่ากิจกรรมเราเสร็จสิ้นเนี่ย
ครับผม
เราก็ต้องทำความสะอาดด้วย ก็มีเตรียมไม้กวาด เตรียม
ครับผม
ที่ตักผงอะไรไปด้วยอ่ะ
ครับผมแล้วก็ก็ขอขอบคุณ
มีสองอันละ
ทีมงานจิตอาสาของเรานะครับผม
อืม
ที่ที่ที่มาช่วยกันในวันนั้น ครับผม และก็ขอขอบคุณทาง Wake Up Waste แล้วก็ พี แอล เอ Plus ที่มาช่วยกันคัดขยะหน้างานด้วย แล้วก็มาช่วยกันให้ความรู้ครับผมว่า
อืม
อันไหนแยกได้ อันไหนแยกไม่ได้ อันไหนใช้ได้
ใช่เลย
อันไหนอันไหนสมควรขึ้นรถ อันไหนสมควรนำไปขาย
อ่า
ครับผม แล้วก็ขอขอบคุณก็ประชาชนทุกท่านนะครับผมที่ช่วยกันมาบริจาคขยะกำพร้าในครั้งนี้ครับผม
ค่ะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็คือกิจกรรมที่ TICA เราได้ร่วมกับ เอ็น สิบห้า เทคโนโลยีนะคะในการ
ครับผม
ร่วมกันรักโลก ซึ่งมันสอดคล้องกับ บี ซี จี ด้วยเนาะ
ใช่ครับ ถ้าจะเกี่ยวข้องที่สุดก็น่าจะเป็นตัว C ครับผม Circular คือเรามานำนำกลับมาใช้ประโยชน์อย่างไม่มีสิ้นสุดครับผม
ค่ะ อืม ใช่เพราะบางอย่างพลาสติกที่เราคิดว่ามันเป็นขยะ
ครับผม
เราส่งคำแรกๆเราไปเผาหมดเลยแต่จริงๆแล้วบางส่วนก็สามารถเอามาใช้ประโยชน์
ครับ
reuse recycle อีกได้แล้วก็เอามาทำเป็นวัตถุอะไรต่างๆนานาได้หมดเลยอะค่ะ
ครับผมใช่ครับ ครับผม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการตอบสนองนโยบายของรัฐบาลด้วยนะคะ แล้วก็
ใช่ครับ
เป็นการรักโลกสะท้อนถึงเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของไทยเราด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะ วันนี้ค่ะเวลาของ TICA พัฒนาทั่วโลกคงต้องหมดลงแล้วค่ะ แล้วก็คิดว่าทุกๆท่านก็คงจะเต็มอิ่มกับการทำงานของจิตอาสาของพวกเรา
ครับผม
<laughs> ที่แบบ เหงื่อโซมไปทั้งร่างกายในวันนั้นนะคะ
ครับผม
สภาพน้องสนนี่ดูไม่ได้เลยค่ะ
<laughs> หมดแรงครับผม
คือคือใช่ถ้าท่านไม่เชื่อนะคะ
หมดแรง
ลองเข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราเนาะ โดยการจัดครั้งต่อไปนี้เราจัดวันที่เท่าไหร่คะน้องสน
ได้ใช่ครับผม วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะครับผมสองพันห้าร้อยสิบหก
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกๆท่านนะคะ ว่าถ้าเกิดมีเวลาหรือว่าอยากจะทำหน้าที่จิตอาสาแบบ ต้องบอกว่าจิตอาสาแบบสนุกสนุกค่ะ
ครับผม
ก็มาร่วมกิจกรรมกับเราได้ที่จอดรถเรากว้างขวางมากเลย แล้วก็เราเริ่มต้นในเวลา
เก้าโมงเช้าครับผมเสร็จ
ค่ะเก้า เก้าโมงเช้าจนถึงเวลา
ถึงสิบสองนาฬิกาครับผมเที่ยงตรงครับ
ค่ะ เที่ยงตรงนะคะ แล้วก็แต่ว่าเมื่อวานที่เราทำน่ะ กว่าจะเสร็จคือ สิบสามจุด
ใช่ครับผมเพราะเพราะด้วยความที่มันเยอะมากแล้วต้องมีมีของที่ต้องคัดค่อนข้างเยอะครับผม
บ่ายโมงครึ่งด้วยซ้ำนะ ใช่ ก็ต้องกว่าจะแบบทุกอย่างจะกว่าที่เราจะเคลียร์พื้นที่ส่งคืนได้นี่ก็แบบใช้เวลาพอสมควรเลยนะคะค่ะ
ใช่ครับผม ครับผม
ถ้ายังไงก็เชิญชวนนะคะ ในครั้งต่อไปก็อย่างที่น้องสนบอกไว้คือวันที่
ยี่สิบสองครับผม
ยี่สิบสอง กรกฎาคมในครั้งที่
สิบเอ็ดครับผม
นี่เราเป็นเลขสองหลักแล้วเนาะ
ใช่ครับผม
โอ้โห นี่เราไม่น่าเชื่อว่าเราแบบทำกันมาจนแบบ ตอนแรกก็คิดว่าแบบห้าครั้งก็เต็มที่ละอะไรเงี้ย
ครับ
แต่พอทำไปแล้วมันก็มันทำให้เราเปลี่ยนไปจริงๆเลยอะ
ใช่ครับผม
ตอนนี้สนเปลี่ยนไปยังไงบ้างคะ เริ่มคัดแยกหรือยังว่า
เริ่มเริ่มคัดแยกแล้วครับผมทุกวันกินข้าวเสร็จของที่มาคือต้องนำไปล้าง แล้วก็ไป หยอดในถังขยะกำพร้าครับผม
อ๋อใช่ส่วนของพี่ก็ตอนนี้ก็คือเวลาทานข้าวก็แบบเอาพวกแบบแทนที่จะซื้อเป็นกล่องโฟมมาแล้วก็เอาชามจานของเราเนี่ยเอ้ยเขาเรียกว่าเป็นเป็น
ครับผม
Tupperware ของเราเนี่ยไปไปใส่แล้วก็
ทัพเปอร์แวร์ครับผม ครับผม
เผอิญว่าเป็นไม่ค่อยไม่ค่อยชอบซื้อกาแฟไงก็จะกินกาแฟแล้วก็ดื่มกาแฟแล้วก็แบบไอ้พวกที่เป็นพลาสติกแล้วก็แยกทิ้งต่างหากอะไรก็ในห้องครัวเราก็จะมีการแยกขยะให้เห็นอยู่อย่างชัดเจนนะคะ
ครับผม ใช่ครับผม ครับผม
ค่ะวันนี้ค่ะเวลาของ TICA พัฒนาทั่วโลกค่ะเวลาของเราคงต้องหมดลงแล้วค่ะติดตามรับชมรายการของเราได้กี่ช่องทางคะสน
ทั้งหมดสามช่องทางครับผม
ค่ะช่องทางที่หนึ่งคือรับฟังเราได้ทางวิทยุ Saranrom เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้ากิโลเฮิรตซ์ทุกๆวันจันทร์นะคะเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะช่องทางที่สอง
ช่องทางที่สองได้ทาง Facebook นะครับผมของ TICA Corporation และ Saranrom Radio ครับ
ค่ะส่วนช่องทางที่สามค่ะก็คือรับฟังเราทางได้ได้ได้ทางพอดแคสต์นะคะเพียงแค่ค้นหาสถานีที่ชื่อว่า
ครับผม
TICA พัฒนาทั่วโลกค่ะไม่ไม่ว่าจะเป็น Google Podcast Spotify Podcast หรือว่าจะเป็น Apple Podcast ก็สามารถติดตามรับฟังเราได้ทุกๆตอนเลยนะคะค่ะวันนี้นะคะดิฉันยุวดีเมฆศิริวิทย์ค่ะ
ครับผม ผมอัครวัฒน์ หราครับผม
เป็นมิสเตอร์ขยะกำพร้าของ TICA
ครับผม
ค่ะเราสองคนเอ๊ะอย่าเพิ่งเรายังไม่ลาเราแอบห้อยท้ายอีกนิดนึงดีไหมว่ายังไงครั้งต่อไปก็คือจะเป็นในเรื่องของการจัดกีฬาสีของเรานะคะ
ยังไม่ละ ใช่ครับผม
ค่ะ มาติดตามรับฟังกันได้เลยว่าโปรโมเตอร์สนเนี่ยจะเปลี่ยนตัวจากมิสเตอร์ขยะกำพร้าเป็นโปรโมเตอร์ได้อย่างไรบ้างนะคะค่ะเราสองคนต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะแล้วก็พบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
แค่กำพร้า ครับผม สวัสดีครับ